ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปงจังหวัดพะเยา ดำเนินการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต แก่นักศึกษาและประชาชนทุกช่วงวัย โดยการขับเคลื่อนกิจกรรม ตามแผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืน ที่เน้นการสร้างองค์ความรู้ พัฒนาทักษะชีวิต และเสริมสร้างอาชีพ ควบคุมตั้งแต่การดูแลสุขภาพ การจัดการทรัพยากรในครัวเรือน จนไปถึงการพึ่งพาตนเอง และการเสริมสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านสนามเหนือ เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตแบบครบวงจร ผ่านกาแฟสนามเหนือ ถือได้ว่าเป็นแกนกลางในการเรียนรู้และพัฒนาอาชีพ แหล่งเรียนรู้นี้ไม่เพียงแต่สร้างทักษะ แต่ยังเปิดโอกาสให้คนทุกวัยได้เรียนรู้พัฒนาตนเอง สร้างอาชีพ และร่วมสร้างชุมชนที่เข้มแข็งอย่างยั่งยืน
ในยุคที่โลกหมุนเร็ว ทักษะเก่าอาจไม่เพียงพอสำหรับอนาคต การเรียนรู้จึงไม่ควรหยุดแค่ในระบบโรงเรียน และนี่คือสกรระดับอำเภอปง ที่เปิดพื้นที่ให้การเรียนรู้เกิดขึ้นในทุกช่วงวัย ทุกอาชีพ และทุกชีวิต สวัสดีครับ ผมนายปฐมพงษ์สมเชื้อ ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปง จังหวัดพะเยา การจัดการศึกษาเพื่อชุมชนพื้นที่สูง คือหัวใจสำคัญของการพัฒนาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เราไม่ได้สอนเพียงทักษะอาชีพ แต่เราปลูกฝังแนวคิดให้ประชาชนเข้าใจตนเอง หลักสูตรของเราไม่ได้อยู่แค่ในหนังสือ แต่เกิดขึ้นจากบริบทชุมชน จากอาชีพที่มีอยู่จริง จากการลงมือทำ และเห็นคุณค่าในศักยภาพ พร้อมพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง เราสร้างพื้นที่การเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสเติบโตทางความรู้ ไปพร้อมกับการเติบโตทางอาชีพ สำหรับเรา การเรียนรู้ตลอดชีวิตไม่ใช่แค่แนวคิด แต่มันคือเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนในพื้นที่อย่างแท้จริง
สวัสดีครับ ผมนายชยาพิมแปงครูศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านสนามเหนือครับ ขอพูดถึงจุดเริ่มต้นของกาแฟนะครับ ตั้งแต่ผมมาอยู่ครั้งแรก ได้เห็นสภาพพื้นที่นะครับ แล้วก็มีต้นกาแฟ ซึ่งด้านล่างตรงนี้นะครับ จะปลูกเป็นโรบัสต้านะครับ คือโรบัสต้านี่คือปลูกต่ำกว่าระดับน้ำทะเล แปดร้อย นะครับ หกร้อย นี่ก็ปลูกได้นะครับ แต่อาราบิก้านะครับ จะปลูกทางสวนยาหลวงที่ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไป เพราะว่าเรามีพื้นที่สวนยาหลวงนะครับ ติดกับจังหวัดน่าน น่านในบ้านสันเจริญครับ แกก็เป็นพื้นที่ปลูกกาแฟระดับต้นๆนะครับของประเทศ เรา อยู่ตรงจุดนี้มีพื้นที่ติดกับเขา แต่ของเรายังไม่มีคนรู้จักนะครับ ผมก็เลยคิดแบรนด์กาแฟสนามเหนือขึ้นมา เพื่อจะประชาสัมพันธ์ให้คนข้างนอกได้รับรู้ว่าพื้นที่ในอำเภอปงตรงนี้นะครับ มีพื้นที่ที่เหมาะสมกับการปลูกกาแฟนะครับ ก็เลยส่งเสริมการปลูกกาแฟ ทั้งโรบัสต้าและอาราบิก้านะครับ ซึ่งผลผลิตทางการเกษตรนะครับ เราจะให้ความรู้กับชาวบ้าน การแปรรูปกาแฟทั้ง wash ทั้ง dry นะครับ wash wash process คือการผ่านกระบวนการแช่เปียกครับ แล้วก็ dry process คือการทำกระบวนการแห้งนะครับ แล้วก็การจำหน่าย เราจะประชาสัมพันธ์ทั้ง Facebook กาแฟสนามเหนือ และทางเพจเพจกาแฟสนามเหนือ แล้วก็แล้วก็มีจำหน่ายทาง Shopee Lazada ครับ เพื่อเราต้องการเพื่อจะให้บุคคลภายนอกได้รู้จักว่าอำเภอปงยังมีพื้นที่ที่ปลูกเหมาะสมกับการปลูกกาแฟ
ครับผมชื่อนายจันฟินแซลีครับ อยู่บ้านสนามเหนียหมู่แปดตำบลผาช้างน้อยปงจังหวัดพะเยา แต่ตอนนี้สวนกาแฟตอนนี้ปลูกเป็นลิ้นจี่สวนลิ้นจี่ผมพอไปพอมาหัน มันมาได้ผลประโยชน์เนาะผมเปลี่ยนปลูกกาแฟขึ้นมา แล้วก็เริ่มต้นปลูกก็แนะนำปลูกไปขายจะได้คุณนงคุณอย่างนี่มาส่งเสริมปลูกเนี้ยตอนแรกๆนี่ผมยังหาที่แหล่งขายมาได้นะเพราะหลายปีหาที่ขายมาได้ก็จะคุณนงนี่มาแนะนำผมว่ามันจะได้ที่อันมันหาที่ลงตอนนี้นี่ได้ขายสบายแล้วก็เริ่มบอกชาวบ้านส่งเสริมปลูกหันได้อันผลผลิตดีเพิ่นก็เริ่มปลูกหนักขึ้นมาแล้วครับ
สวัสดีเจ้า น้องจื้อวิรพรแซ่เตินนะเจ้า เริ่มปลูกกาแฟมาตั้งแต่สิบปีที่แล้วมาแล้วนะเจ้า ต้นจะมาอี้นะเจ้าสูงประมาณตะอี้ อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง บ้านลุ่ม หรือว่าคนต่างถิ่นมาช่วยกันส่งเสริมกาแฟนะเจ้า จากหมู่บ้านสนามเหนือเฮาเนี่ยเจ้า ขอบคุณเจ้า
ผมเชื่อว่าชุมชนบ้านเรามีศักยภาพในตัวเอง แค่เราเปิดใจเรียนรู้ไม่หยุดพัฒนาวันหนึ่ง ความรู้เล็กๆเหล่านี้จะกลายเป็นพลังที่เปลี่ยนชีวิตและเปลี่ยนชุมชนได้ครับ